สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะก็ ย้อนมาที่ฟุตบอลแอฟริกันออฟเนชั่นคัพ2024 ที่ประเทศ ไอวอรี่โคสต์นะครับขออภัยนะครับแอดติดติดขัดวันนี้ ก็เปิดสนามไปเรียบร้อยนะครับผม เจ้าภาพนะครับไอวอรี่โคสต์ก็ สามารถเอาชนะกินีบิเซาตามความคาดหมายไปได้2-0นะครับ ก็จะมีแข่งกันไป แค่หนึ่งคู่ครับเมื่อคืนนี้ แล้วก็เดี๋ยว วันนี้จะมีการแข่งขันอีก 3 คู่นะครับ ก็จะมีไนจีเรียกับ อิควาทอเรียลกินีแล้วก็ จะขึ้นต่อวันพรุ่งนี้นะครับเที่ยงคืนอียิปต์นะครับอียิปต์ โมฮัมหมัดซาลาห์นะครับพบกับโมซัมบิกแล้วก็ตี 3ก็กาน่าพบกับหมู่เกาะแคฟเวิร์สนะครับ ก็ สำหรับผลการแข่งขันเหล่านี้เดี๋ยวแอดจะรายงานทุกวันนะครับแล้วก็สรุปเป็นตารางไว้ให้ว่า ใครนำอยู่ที่ 1 ใครมีโอกาสเข้ารอบก็คงเป็นไปตามความคาดหมายนะฮะ จากชื่อชั้นแล้วก็ คลาสฟุตบอลแล้วก็นักเตะอย่างเงี้ย หลายๆท่านนะค้าแข่งอยู่ในยุโรปนะครับผม ก็ หลังจากนัดเปิดสนามไปแล้วก็กรุ๊ป A นะครับก็ทำให้ ไอวอรี่โคสต์นะครับ แข่ง1ชนะ1เก็บ3แต้มไว้ได้นะครับ3แต้มแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ได้ แล้วก็ ไนจีเรียกับกินีบิสซาวเนี่ยคืนนี้ อิควาทอเรียนได้0แต้มนะครับก็พรุ่งนี้แอดจะมารายงานอีกหลังจาก คิกออฟกันไปทั้ง3คู่นะครับ ก็คงเป็นตอนเช้าเลยมั่ง อย่างคู่ที่น่าสนใจ ก็จะเป็นอียิปต์นะครับกับโมซัมบิก จะเตะเที่ยงคืนตรงเวลาในประเทศไทยพอดีครับ 00.00 นาฬิกาเป็นคู่ที่2ของทัวร์นาเมนต์นี้ ก็ติดตามชมติดตามรับเชียร์กันได้นะครับ สำหรับฟุตบอลแอฟริกาใต้เนี่ย แอฟริกาเนชั่นคัพนะครับ ไม่ใช่แอฟริกาใต้แอฟริกาเนชั่นคัพครั้งที่34เนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด6กลุ่มก็คล้ายๆกับฟุตบอลโลกนะครับ คัดเอา2ทีมในแต่ละกลุ่มเข้าไป น็อกเอาท์กัน ในรอบ16แล้วก็น็อกเอาท์อีกรอบ8รอบ4แล้วก็ชิงชนะเลิศนะครับใช้เวลาประมาณ1เดือน จบวันที่3โทษทีจบวันที่11นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับฟังแล้วก็รับชมใน ผลการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนนต่างๆนานาที่แอดนำมาลงให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ